สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยข่าวนี้ แฟนสิงห์รอต่อไปสองแข้งเจอปัญหาซ้ำเติมนะ โดยงานนี้นะผมทาง chelsea เผยข่าวร้ายเทโฟชาโรบา กับทางคานี่ชุกบูเมกาเจอปัญหาซ้ำเติมระหว่างพยายามที่จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ โดยชาโรบายังไม่ได้ลงสนามให้กับทาง chelsea เลยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เพราะประสบปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาก่อนอยู่ก่อนแล้วนะฮะ ขณะที่ทางชุกบูเมกาเองก็โชคร้ายบาดเจ็บหัวเข่าตั้งแต่เกมที่สองของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่บุกไปแพ้เวสต์แฮม หนึ่งต่อสาม โดยเว็บไซต์ของสโมสร chelsea ระบุได้ว่าชาโรบาและก็ชุกบูเมกาเองนั้นต่างประสบปัญหาไปอีกในความพยายามในจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บให้จงได้ และทั้งสองคนเองก็เข้ารับการตรวจอาการเพิ่มเติมก่อนจะพักฟื้นที่คอมแฮมต่อร่วมกับทีมแพทย์ของสโมสรสำหรับทางสโมสรชาโรบานั้นถูกคาดหมายนะว่าจะอำลา chelsea ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอาการบาดเจ็บครั้งใหม่ของกองหลังวัยสี่ปีรายนี้ที่สามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและก็กองกลางตัวรับขณะที่ชุกบูเมกากองกลางดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีที่ย้ายมาจากทางอาร์เซนอลวิลล่าเมื่อปีที่แล้วลงเล่นไปทั้งสิ้น สิบห้า เกมรวมทุกรายการในช่วงซีซั่นก่อน และก็เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยการเป็นตัวจริง สอง เกมแรกในพรีเมียร์ลีกยิง หนึ่ง ประตูในเกมพบกับทางเวสต์แฮมแต่โชคร้ายที่ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไง chelsea อ่วมแมนยูไม่น้อยหน้าส่องรายชื่อแข้งเจ็บทีมบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกหลังเบรกทีมชาตินะโดยส่องรายชื่อแข้งเจ็บของเหล่าบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกหลังเตรียมจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์นี้โดยที่ chelsea ประสบปัญหาแข้งเจ็บมากที่สุดนะฮะก่อนจะมีคิวทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับอาร์เซนอลโดยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตรียมจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งช่วงสัปดาห์นี้หลังจากที่ต้องหลีกทางให้กับโปรแกรมทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับทางสัปดาห์นี้ก็มีหลายเกมน่าสนใจโดยเฉพาะศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ทาง chelsea จะเปิดรังอาร์เซนอลคืนวันเสาร์นี้อย่างไรก็ตามเวลานี้สิงห์บลูยังคงเป็นทีมที่ประสบปัญหามีผู้เล่นตัวหลักเจ็บมากที่สุดเมื่อเทียบกับทีมบิ๊กซิก โดยการนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะสถานการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บยังคงก็ไม่ดีขึ้นเหมือนกันก่อนจะมีคิวบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ในคืนวันเสาร์นี้เราจะพาไปเช็คความพร้อมของบรรดาบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกว่าทีมใดประสบปัญหาบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดเริ่มไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เควินเดอะบรอยเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะฮะหนึ่งคนอาร์เซนอลเจ็บสี่คนก็คือยอร์เดนทิมเบอร์เจ็บเข่าบูกาโยซาก้าเจ็บแฮมสตริงเวนเรียมชาริบาเจ็บเท้าและก็เรอันโดทอสซาเจ็บแฮมสตริงต่อมาตำแหน่งสโมสร Liverpool นะฮะเจ็บหกคนก็คือเคอร์ติสโจนติดโทษแบนเควินเคเรเฮอร์เจ็บเข่าจีเอโกอันคาตาราเจ็บขาหนีบสเตฟานไบเซติกเจ็บน่องโคดี้กักโปเจ็บเข่าและก็แอนดี้ปรบสันเจ็บไหล่ส่วนทางฝั่งแมนยูนะผมงานนี้ก็เจ็บเก้าคนก็จะมีดิสโดมาติเนสเจ็บเท้า อารอนบิสก้าเจ็บแฮมสตริงคอฟฟี่ไมโนเจ็บข้อเท้าอามัดดิยันโรเจ็บเข่ารุกชอเจ็บแฮมสตริงไทโดมาเลเซียเจ็บเข่าเซอร์คิโอเวเรกิลอนเจ็บแฮมสตริงและก็ราฟาเอลวารันไม่ชัดเจนในขณะนี้ ต่อมาก็จะเป็นสเปอร์นะผมเจ็บหกคนก็จะมีอีวานเปริซิสเจ็บเข่ามาเนอร์โซโลมอนเจ็บเข่าไรอันเชสเชยงเจ็บต้นขาโรดิโกเบนซากูเจ็บเข่าอีฟวิซูมาติดโทษแบนเบรนเนอร์จอห์นสันเจ็บต้นขาส่วนฝั่ง chelsea นั้นเจ็บสิบสองคนก็จะมีเวชลีโฟฟาน่าเจ็บเข่าคริสโตเฟอร์เอ็นกูเจ็บเข่าเบนซีเวลเจ็บต้นขาโรเมโอบราเบียเจ็บต้นขาเทโบชาราบาเจ็บต้นขาริชเจมเจ็บแฮมสตริงโคพันเมอร์เจ็บต้นขาอักเซลดิซาซีเจ็บต้นขานิโคลัสแจ็กสันเจ็บข้อมืออามาโดปรยาไม่ชัดเจนเบรนัวเบนาซิลเจ็บต้นขาและก็คานี่ชุกบูเมกาไม่ชัดเจนในขณะนี้ อะไรยังไงงานนี้ชิเซนโก้เตือนโมริกระวังโดนตัดกล่องดวงใจหากยิงใส่อาร์เซนอลในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในวันเสาร์นี้โดยก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ดาร์บี้แมตช์เมืองลอนดอนระหว่าง chelsea พบกับทางอาร์เซนอลจะฟาดแข่งกันในช่วงสัปดาห์นี้โดยทางอเล็กซานเดอร์ชิเซนโก้ได้รับจากทางยูเครนของปืนใหญ่ได้ส่งคำเตือนที่อาจจะทำให้หลายคน ลุกขึ้นไปไล่ให้กับทางมิโคริกปีกตัวเร็วจี๊ดของทาง chelsea หนีไปไกลๆก็เป็นได้โดยช่วงพักเบรกทีมชาติรอบล่าสุดนี้ทางอเล็กซานเดอร์ชิซอนโกและก็มิคาโรโมริกนะฮะลงสนามรับใช้ทีมชาติยูเครนด้วยกันพร้อมกับเก็บชัยชนะได้ทั้งสองแมตช์ด้วยกันประกอบไปด้วยเอาชนะมาซิโดเนียเหนือไปสองต่อศูนย์แล้วก็ต่อด้วยชนะมอนต้าไปสามต่อหนึ่งซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจอเล็กซานเดอร์ชิเซนโกเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ส่งต่อถึงคำเตือนถึงมิคาโรโมริกแบบติดตลกนะว่าผมบอกกับทางมิคาโรโมริกไปเลยนะว่าถ้าหากว่านายทำประตูใส่อาร์เซนอลได้ในเกมวันเสาร์มั่นใจได้เลยนะว่าฉันจะดึงกล่องดวงใจของนายออกมาอย่างไรก็ตามเรื่องสำคัญที่สุดคือทีมชาติยูเครนของเรานั้นสามารถเก็บสามคะแนนผมมีความสุขดีกับทีมรวมไปถึงกับทางมิคาโรโมริกนะจากนี้ไปเราทุกคนต้องกลับไปรับใช้สโมสรและในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ผมมีเกมสำคัญณลอนดอนกับ chelsea รออยู่ดังนั้นผมจึงอยากจะส่งคำเตือนดังกล่าวนี้ไปถึงมิคาโรโมริกแบบชัดเจนกันอีกครั้ง สำหรับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างสัปดาห์นี้นะฮะระหว่าง chelsea เปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับทางอาร์เซนอลจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยนะ อะไรยังไงงานนี้หายไม่ทัน chelsea ยืนยันขาดสองแข้งชุดใหญ่เกมดวลอาร์เซนอลในช่วงวันเสาร์นี้ โดยงานนี้นะครับผม chelsea ยืนยันว่าเทโฟชาโรบาและก็ครานี่ชุกบูเมกาจะไม่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับอาร์เซนอลในวันเสาร์นี้โดยทีมสิงห์บลูมี สิบเอ็ด แต้มนะฮะในเกมพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ผ่านไป แปด เกมในฤดูกาลปัจจุบันโดยพวกเขาชนะใน สอง นัดล่าสุดก่อนที่จะมีคิวทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองหลวงกับทางเดอะกันเนอร์โดยสโมสรได้รับข่าวดีหลังจากที่ทางริชเจมส์อักเซลดิซาซีและก็อาร์มันโดบรยารายงานตัวเพื่อจะฝึกซ้อมหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บแล้วอย่างไรก็ตามสิงห์บลูยืนยันว่าพวกเขาจะขาดชาโรบากับชุกบูเมกา ซึ่งทั้งคู่นั้นประสบปัญหาในการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บและจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนสำหรับทาง chelsea นั้นมีสถิติที่เลวร้ายในการพบกับทางอาร์เซนอลในช่วงหลังเมื่อเอาชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งจากทั้งหมดแปดนัดหลังสุดที่พบกันในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าจัดจ้านเหมือนเดิมคลิปอาซาหวนลงสนามกันอีกครั้งหลังโชว์ฟอร์มเด็ดยิงหนึ่งจ่ายไปถึงห้าเลยนะ โดยเอเดนอาซาหวนลงสนามกันอีกครั้งพร้อมโชว์ฟอร์มเด็ดดวงยิงไปหนึ่งประตูกับอีกห้าแอสซิสต์ซึ่งงานนี้เกมดังกล่าวมีอดีตนักเตะชื่อดังเข้าร่วมมากมายเช่นโรเบิร์ตโรเบิร์ตปีบรัชดิดิเย่เดชองโรบรองบรองแล้วก็เจเรมันเป็นต้นนะฮะโดยอาซาเนี่ยสวมเสื้อหมายเลขสิบช่วยทีมของเขาเอาชนะคาเรส เอฟ ซี ทีมท้องถิ่นในฝรั่งเศสไป สิบเอ็ดต่อสอง และตัวเขาเองก็ทำผลงานยอดเยี่ยมยิงไปหนึ่งประตูกับอีกห้าแอสซิสต์โดยหนึ่งในนั้นก็คือการไขว้จ่ายบอลให้กับทางวิลฟริชเอ็มบัปเป้ในครั้งนี้นั่นเองนะ คอลเลกชันเสื้อผ้านิโคลัสดาเร่รุ่น Limited Edition แรงบันดาลใจจากพอลคาโนวิล โดยต้องขอขอบคุณความร่วมมือพิเศษกับนิโคลัสดาเร่แฟชั่นดีไซเนอร์ท้องถิ่นที่ทำให้ chelsea ได้ร่วมฉลองกับทางพอลคาโนวิลและก็มรดกที่เขาได้จารึกเอาไว้ผ่านสไตล์เสื้อผ้ารุ่น Limited ที่เปิดตัวในวันนี้โดยสิ่งที่ทำหรือว่าให้คาโนวิลจารึกไว้เป็นอันประวัติศาสตร์ของสโมสรถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ฐานะนักเตะผิวดำคนแรกในทีมชุดใหญ่ของชายของเราความอดทนอดกลั้นของเขาเป็นจุดเริ่มต้นของการทลายกำแพงบนเส้นทางที่นำไปสู่ความหลากหลายของทีม chelsea ในปัจจุบัน เริ่มที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันผูกโยงกันและกัน ดาเบรดีไซเนอร์มือรางวัลซึ่งจะมีฐานถิ่นอยู่ที่ลอนดอนและก็มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบความผสมผสานมรดกทางวัฒนธรรมเข้ากับสไตล์ร่วมสมัยเขาและก็คาโนวิลนั้นมีพื้นเพมาจากทางแคริบเบียนและมรดกของพวกเขาเป็นหัวใจสำคัญสำหรับความร่วมมือกันในครั้งนี้โดยเน้นย้ำถึงพลังความหลากหลายและการไม่แบ่งแยกในครั้งนี้ โดยทางคอลเลกชันนะฮะล่าสุดของ เขาก็คือคอลเลกชัน Touch Together ผูกโยงกันและกันซึ่งประกอบด้วยเสื้อแจ็คเก็ตวอร์มที่ได้แรงบันดาลใจจากยุคปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และผ้าพันคอ Pride of London ความภาคภูมิใจแห่งลอนดอนออกแบบในสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของดาวเรรูปลักษณ์ดึงมาจากทางชุดที่คาร์เดวิลสวมใส่และก็เป็นที่จดจำโดยเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ชนะพร้อมสิทธิ์เลื่อนชั้นอันที่เป็นน่าเคารพไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าคำอธิบายสัญลักษณ์นี้สามารถนำไปใช้กับหนึ่งในเสื้อ chelsea ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตลอดกาลและคอลเลกชัน Try Together นี้ได้ออกอัปเดตออกมาเป็นแฟชั่นสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงรุ่นต่อๆไปโดยได้รับการแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของคาโนวิลอย่างไม่ผิดเพี้ยนในครั้งนี้เลยนะ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ